จ้า โอเคจ้า เดี๋ยวเจอกันนะ บาย
โชเฟอร์ครับจอดไปหน้าด้วยครับ
ครับครับ
นี่คุณ เมื่อกี้ฉันเห็นนะว่าคุณทำอะไร
อะไร คุณพูดอะไรอ่ะทำอะไร
ก็ถุงในมือคุณไง คิดเหรอว่าทำอะไรแล้วไม่มีใครเห็นน่ะ
คือ
ถ้าไม่อยากโดนจับ ก็จ่ายค่าปิดปากให้ฉันมา
เอาไป
นี่ คิดเหรอว่าเงิน100อ่ะมันจะปิดปากฉันได้
แล้วแกจะเอาเท่าไหร่ว่ามา
คุณก็ลองคิดดูสิว่าเท่าไหร่ที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่โดนจับ ของแบรนด์เนมในถุงนั่นน่ะราคาไม่หมื่นก็แสน ลองคิดดูดีๆนะ
ไป พอไหม
พอสิจ๊ะ
ถึงแล้วจ้าป้ายสามโคกมีใครจะลงไหมจ้า
ผมลงครับ บ้าเอ้ย นี่ถ้าไม่ใช่ของแบรนด์เนมอ่ะฉันไม่ยอมเสียแกหรอกตั้ง5,000แต่เสีย5,000ได้กับของแบรนด์เนม ราคาหลักหมื่นหรือไม่ก็หลักแสน คุ้ม ไหนขอดูหน่อยสิถุงใหญ่ขนาดเนี้ยข้างในอ่ะต้องเป็นกระเป๋าใบละแสนแน่ๆเลย <laughs> ขอดูหน่อยนะจ๊ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แกงเขียวหวาน แกงส้ม น้ำพริกกะปิ โอ้ยโชคดียังมีผักสดกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยอร่อยเฮ้ย ไอ้บ้า หยิบบ้ามาถุงแบรนด์เนมเงี้ยใส่แกงถุง3ถุงเนี่ยวะ โอ้โห ไอ้หมดเสียตั้ง 5,000 ใส่แกงมา3ถุง โอ้โห หล่อก็ไม่หล่อโง่อีกไอ้เฮ้ย โอ้โห น้ำพริกกะปิ แกงส้มแกงเขียวหวาน เดี๋ยวเวลาหุงข้าวอีกแล้วกูโอ้ย
โชเฟอร์คะเดี๋ยวจอดป้ายหน้าให้ด้วยนะคะ เฮ้ย ถุง เฮ้ย ถุงฉันหายไปไหนวะเมื่อกี้ก็วางอยู่ตรงนี้นี่นะ เฮ้ย หายไปได้ยังไงเนี่ย เสียดายจังเลยอะซื้อแกงส้มกับแกงเขียวหวานมาไม่ได้กินเลยเฮ้ย
นี่ค่ะค่าแกงที่หายไปของคุณ
หมายความว่าไงคะ
มีคนตั้งใจขโมยถุงแบรนด์เนมของคุณนะคะแต่ว่าฉันเห็นพอดีมันก็เลยจ่ายค่าปิดปากมาให้ตั้ง 5,000 บาทเนี่ย
อะไรนะคะ
ป่านนี้เนี่ยมันคงรู้แล้วค่ะว่าในถุงนั่นน่ะมีอะไร
เอาแกงส้มแกงเขียวหวานแล้วก็ผักน้ำพริกค่ะ เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด120 บาทค่ะ
นี่ค่ะ เออไม่ต้องใส่ถุงแล้วค่ะ ฉันมีถุงของฉันมาเอง โอ้ย ขอบคุณนะคะ
คุณคะคุณเอาถุงแบรนด์เนมมาใส่แบบนี้ไม่กลัวเลอะเหรอคะ
อันนี้เหรอคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถุงมันก็สวยดีอะค่ะเอามาใช้ใส่ของดีกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นการลดการใช้ถุงพลาสติกอะค่ะโลกมันร้อนนะช่วงนี้
ดีจังเลยนะคะ
ไปก่อนนะคะ
ค่ะ เอาอันนี้ถุงนึงจ้ะ เท่าไหร่คะ
30 บาท
ขอบคุณนะคะ น่าสงสารไอ้โจรชั่วนั่นเนาะคิดจะทำชั่วแต่ว่าก็ทำชั่วไม่ขึ้นอะ
นั่นสิคะขโมยยังไงให้ตัวเองขาดทุนอย่างเงี้ยเขาว่าโชคไม่เข้าข้างคนเลวนะคะ
ดีเลยค่ะ นี่ฉันได้เงินมาตั้ง5,000ถ้าอย่างนั้นวันนี้ฉันขอเลี้ยงข้าวเย็นคุณก็แล้วกันคุณอยากกินอะไรคะบอกฉันได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันจัดให้
อ๋อ ปลายนาเนี่ยมีร้านหมูกระทะเจ้าเด็ดค่ะเราไปกินกันไหมคะ
จัดไปเลยค่ะ โชเฟอร์จอดด้วยค่ะ
โอ้โห สามอย่าง โอ้ยไอ้มดน้อยไอ้มด มีตังค์อยู่5,000ได้กับข้าวมาสามอย่าง เขียวหวานแกงส้ม น้ำพริกกะปิผักสด 1,500 1,500 1,500 500โอ้โห โชคดีต้องมีข้าวฟรีอ่ะ ไปกินให้เกลี้ยงเลย ให้เหลือนะไอ้มด หมาก็ไม่ให้กินรู้จักมดหมาร้องแน่มึง เอ๊ะ แต่นี่เก็บไปกินวันหลังได้นี่หว่าเก็บไว้ก่อน น้ำพริก เก็บไว้ก่อน กินทีละอย่าง อันนี้แกงกะทิเดี๋ยวเสีย แต่ตัวกูก็ไม่เหลือแล้วกินแม่งหมดแหละ